ค่ะจากการส่งเสริมศักยภาพของน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะมาดูในเรื่องของการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้แบบเชิงรุกกันบ้างนะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าการศึกษาสำคัญในทุกแบบหลายๆแพลตฟอร์มเลยค่ะเช่นเดียวกับในพื้นที่ของจังหวัดสตูลนะคะก็ได้มีการเปิดงาน
ค่ะ
Satun Sanbox Symposium ค่ะพัฒนาทักษะด้วยการศึกษานะคะหลักการเรียนรู้แบบเชิงรุกค่ะ ที่ลานวัฒนธรรมคฤหาสน์กูเดนอำเภอเมืองจังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็กล่าวต้อนรับดร.ธนูขวัญเดชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพร้อมด้วยดร.ชูศิลป์วรเดชผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการโดยมีนายสำริดเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคณะครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมสำหรับงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้บริหารสถานศึกษาและภาคีการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ค่ะพร้อมทั้งเผยแพร่นวัตกรรมการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ที่เน้นการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางภายในงานนะคะมีการนำเสนอผลงานความสำเร็จจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการการเสวนาวิชาการการจัดนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียนและการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อวางแผนพัฒนาการศึกษาร่วมกันโดยเฉพาะการบูรณาการความรู้ด้านวิชาชีพและทักษะชีวิตเพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกับการสร้างรายได้โครงการดังกล่าวนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสตูลโดยมีโรงเรียนเข้าร่วมทั้งระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและการศึกษานอกระบบรวม 22 แห่งภายในงานนะคะยังคงมุ่งส่งเสริมหลักการเรียนรู้เชิงรุกซึ่งเป็นแนวทางที่เปิดโอกาสให้นักเรียนฝึกฝนจากสถานการณ์จริงในสถานประกอบการเรียนรู้การทำงานควบคู่กับการศึกษาและสามารถต่อยอดเป็นอาชีพระหว่างเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต